สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ EP ที่ 138 นะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมทั้งหมด 20 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 นะคะ 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 0626642241 เหมือนกันนะคะ มีเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ พระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมพระรายการที่ 1 กันดีกว่านะจ๊ะ พระรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 2 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมเตารีดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 3 นะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมเตารีดนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ปี 15 นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่5นะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่6รายการที่5นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่5นะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่6นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่6นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่7นะคะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่7นะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่9นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่10นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่ 11 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ พิมพ์ชินราชนะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ 12 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพิมพ์ชินราชนะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ลงยานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ลงยานะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 16 นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดอนงค์นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 17 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดอนงค์นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ ก็เป็นพระปิดตาวัดอนงค์นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 18 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดอนงค์นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยลงยานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยลงยานะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดลงยานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 20 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดลงยานะคะ รายการที่ 20 นะคะ ก็เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 138 แล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจพระรายการไหนก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 0626642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ พระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชม ขอขอบคุณค่ะ